<coughs> หากใครมีเวลาเล่น Dead by ที่ไม่เพียงพอ หรือเก็บ rank สูงไม่ค่อยได้ ให้ผมช่วยคุณสิ โดยเพียงแค่สมัครสมาชิกขั้น 2 ขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถเก็บเลเวลเก็บขีด แล้วก็ไม่บิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเล่นใน Steam หรือใน Discord นั่นเองครับ ถ้าใครสนใจสมัครได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมช่อง FirstBlood วันนี้ก็มาในเกม Dead by daylight mobile Net East กันนะครับผม วันนี้ก็จะมาในตัวละครของโดนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาได้ rework skill ความสามารถของตัวของนางนั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่ตัวมันกากไปหรือเปล่า แต่ผมบอกเลยว่าตัวแม่งยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับเผื่อหลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายให้เห็นภาพให้ได้เข้าใจกันนั่นเองนะครับผม ส่วนก่อนจะอธิบายกันก่อนนั้นก็รบกวนคนที่เข้าใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับหรือคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับว่าตัวมันกากหรือว่าเก่งกันแน่ ถ้ากดกันแล้วก็รับชมการอธิบายได้เลยนะครับผม ครับตอนนี้เราก็อยู่ถึงหน้าของ Passive Skill นะครับ แต่ซึ่งผมก็จะไม่อ่านตามนี้เพราะว่าแม่งเยอะมากแล้วก็อธิบายได้ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายแบบเข้าใจแบบภาษาบ้านๆเลยนะครับ นั่นก็คือโดรนตอนนี้นะครับ ก็จากการที่แบบว่าถ้าโดนครบตามเวลาที่กำหนดนะครับ จะติด No One แต่ตอนนี้ไม่ใช่เลยครับ ตอนนี้ถ้าเราโดนตัวโดนเลยนะครับ จะทำให้เราโดนติด GPS นั่นเองนะครับ และ GPS นั้นก็จะแบตหมดไวกว่า patch ที่แล้วนะครับ ก็แค่เปิดตำแหน่งได้แค่แป๊บหนึ่งนะครับ แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของตัวโดรนนะครับ นั่นก็คือถ้าเราโดนสแกนที่เป็นหมุนๆนะครับครบ 4 ครั้งนะครับ จะทำให้ sur ที่แข็งแรงนะครับกลายเป็นบาดเจ็บทันทีนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งจุดเตือนบอกเหมือนติด GPS นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่ามันมีจุดหนึ่งที่มันดีก็คือมันสามารถเก็บ stack ค้างไว้ตลอดได้เลยนั่นเองนะครับ ถ้าเราโดน 1 ครั้งหรือ 2 ครั้งเองก็จะค้างจนกว่าเราจะโดนครบ 4 นั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้อธิบายถูกหรือเปล่านะ แต่น่าจะใช่แหละเพราะว่าผมเล่นมานี่ก็คือแม่งเก็บ stack ได้โคตรจะนานนะครับ ถ้ามีวิธีแก้ตัวการโดน stack ของผ่านเลเซอร์นี่ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกข้างล่างได้นะครับ แต่ถ้าตามจริงก็น่าจะเก็บค้างไว้จนกว่าจะครบ 4 นั่นเองนะครับ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับ ถ้าโดนที่ถูกแกะก็จะยังอยู่ต่อไปด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่โกงมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะบอกวิธีการแก้ทางของตัวโดรนนะครับ นั่นก็คือถ้าโดนสแกนผ่านเราแต่ถ้าเราอยู่เฉยเนี่ยก็คือโดรนจะไม่สามารถสแกนติดได้นั่นเองนะครับ หรือถ้าเราจะไปแกะโดรนก็สามารถย่อเข้าไปเพื่อไปแกะได้นั่นเองนะครับ และระหว่างที่โดรนอยู่กับเครื่องปั่นไฟนะครับ แล้วเราปั่นไฟแบบนิ่งๆนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นไม่สามารถโดนสแกนได้นั่นเองนะครับ มันเป็นการโซนที่แบบว่าไม่สามารถโซนได้แบบถาวรเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่มันสามารถทำให้เราไล่ล่าได้เก่งขึ้นมากๆนะครับ ก็คือโดรนจะไม่ตรวจจับก็ต่อเมื่อ sur ต้องอยู่เฉยๆเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าแบบเคลื่อนไหวก็คือโดรนจะยิง stack นะครับเพื่อให้เราเจ็บได้หรือติด GPS นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อธิบายไปหมดแล้วนะครับ ส่วนในเกมจะเป็นยังไงก็ไปดูข้างในกันเลยนะครับผม Let's go ได้เป็นหนังอินเดียเลยครับ เฮ้ยด่านนี้ไหวอยู่ ชิลไหวชิลอีกาหน่อย แต่ต้าต่อไปครับ กวนตีเนี่ยว่าแฮปมึงอะ พี่มาแล้วหน่องบ้าว เรียบร้อยติด GPS ไปหนึ่ง เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นคนวาร์ปใช่ไหมอ๋อไม่ เอาไปอีกหนึ่งแผลครับ ติด GPS ไปอีกหนึ่งคนครับ ไอแฮปไม่เด็กเขี้ยยามาทับคีย์บอร์ดพ่อ เนี่ยตีอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะว่ามีคนเจ็บละโดนผมไป4 ครั้งครับ โดนผมนี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะผมบอกเลย กดวางโดนเราจะล่องหนครับ แต่ว่าเฟี้ยวมากนะ ครับโดนแพทใหม่โคตรเก่งใครแม่งบอกกากนี้ เอาสไลด์ล้างตาเลยนะด่วนเลยโคตรโหดโคตรอันตรายผมบอกเลยตัวผม หิวอะไรจ๊ะ มันเขาติดชีวิตผมละ มันชิลมากอะตัวมัน ติดใบฮิวต่างหาก ตอนนี้ผมวางโดนตรงนี้ไม่ได้วะใช่ปะ อ๋อโดนยังอยู่ สนใจโดนพี่ตีหน่อยไหมจ๊ะ อันนี้โดนเราพังครับ ทำอะไรไม่ได้ โดนหลอกไฟ โคตรเก่งโคตรมัน เจ็บกันหมดแล้วนะ เอาไปหนึ่งแผล ไม่มีเสียงหัวใจครับ นี่โดนไปหนึ่ง GPS เอาไปอีก2 ทีเน็ตบาดติดละ เน็ตปิงปะเนี่ยเพื่อน โลด GPS จนแบบ ชิวๆ โดนกูหายไปหนึ่งอัน มีคนติด GPS อยู่ตรงนู้น ถ้าตัวมันเก่งมากเลยนะ มากากไม่ได้เลยนะ สุดโหดเลยนะ ติด GPS โอ้ยตีไม่โดน เอ้า ผมปล่อยโดนไม่ได้โดนมันระยะมันแคบไปอ่ะ สวัสดีครับ ผมจะปล่อยโดนอ่ะ ปล่อยโดนไม่ได้ แม่งวงแม่งแบบ ใหญ่แปลกๆอ่ะ ทำไมโดนผมไม่ทำงานอ่ะ เออ พอจะทำงาน แอบเดินไปเดินมาเป็นอะไร ส้มไปส้มมาไม่หยุดเลย อืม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  อืม เหมือนมาชมวิวเฉยครับ อย่าวางโดนผมล่องหนด้วย ปรับมา ค่อนข้างจะ สุดโหด อืม อืม เจ็บละ ผมยังไม่ใช้ความสามารถ perk ใหม่เลยเหี้ย มันแทบไม่ได้ใช้เลยครับ เดี๋ยวมันไม่เข้าวะ อาจจะไม่เข้าครับ วิ่งไวแล้วนะ สแกนไปหนึ่งสแกนไปอีกสอง โทษทีพี่วิ่งไวมาก มีการสลับของมีการสลับของ หลอกไฟ จะเจ็บแล้วนั่นน่ะอีกทีเดียว โอ้เฮียมันไปนู่นนี่หว่า ไปครับ โอ้นี่โคตรปิงเลย อันนี้ก็ปิงเหรออ๋อ อ๋อ คนนี้นู่นนะ ลองหนโคตรนานแล้วไล่ฟาดโคตรดี แต่มันไม่ต้องพะวงเล่นเป็นครึ่งชั่วโมงเหมือนเมื่อก่อนแล้วไง ผมเลยคิดว่ามันเก่งกว่าเดิมนะ เอา โอเค สอง สาม สี่ เห็นปะ โดนไอเนี้ยวน4ทีก็คือตายไอ้ก็คือเจ็บอะ ใช่เหมือนโคตรปิ่งเลยสัส แต่รู้สึกว่ามันบั๊กปะเนี่ยแอเรียมันบั๊กอะ แอเรียที่เคยวางโดนไว้เห็นปะ วงอะมันเลยดูยากอะว่าเราวางแล้วหรือยัง ออกก่อนชักกี้ครับ มันเก่งกว่าครับมันเก่งกว่าครับ มันเก่งกว่าครับ ตีสี่